ไม่อยากป่วยตายตอนแก่ต้องรู้เรื่องนี้ครับ หลายคนเนี่ยเคยอ่านหนังสือพบว่าจริงๆคนเราเนี่ยมักจะเกิดอุบัติเหตุตาย มักจะป่วยตายนะครับ หรือมักจะมีโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างมารุมเร้าโดยเฉพาะยิ่งวัยเกษียณแต่ผมอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วมันไม่จำเป็นเลยครับ เราสามารถแข็งแรงโดยที่รอจนกระทั่งเราหมดอายุขัยไปเองได้ ถ้าเราเข้าใจข้อนี้ครับ ข้อหนึ่งที่ผมอยากจะให้เข้าใจคือจริงๆอะ DNA ของมนุษย์นะครับ เราวิจัยกันจนรู้แล้วว่าเรามีอายุได้ถึง 110 120 หรือบางคนอาจจะ 130 ปีก็ได้ มันเป็น DNA ที่ฝังอยู่ในร่างกายเราพิสูจน์แล้วว่าเราสามารถอยู่ได้ถึงตอนนั้นแหละ แต่ประเด็นสำคัญก็คือทำยังไงเราถึงจะไม่ป่วยก่อน ข้อที่2เนี่ยสำคัญมากครับ เราอย่าทำร้ายตัวเอง เฮ้ย หลายคนสงสัยว่ามนุษย์ทำร้ายตัวเองเหรอ มนุษย์ทำร้ายตัวเองโดยการกินแป้งกับน้ำตาลเกินความจำเป็นครับ มนุษย์ทำร้ายตัวเองโดยการที่ออกกำลังกายเยอะๆแต่พักผ่อนน้อย มนุษย์ทำร้ายตัวเองโดยการดื่มเหล้าสูบบุหรี่ มนุษย์ทำร้ายตัวเองโดยการกินยาเกินความจำเป็น มนุษย์ทำร้ายตัวเองนะครับโดยการที่เครียดหรือกังวลบ่อยๆ ความเครียดหรือกังวลมันกระตุ้นให้ร่างกายเกิดโรคมากขึ้น อันนี้มีงานวิจัยเรียบร้อยแล้ว มนุษย์ทำร้ายตัวเองนะครับ โดยการกินอาหารที่มีไขมันทรานเยอะๆ อย่างเช่น ของทอดซ้ำๆ ใช้น้ำมันที่เป็นกลุ่มของน้ำตาลเกี่ยวกับเช่น เป็นไขมันจำพวกเช่น มาการีน หรือว่าพวกเนยเทียม แบบนี้เป็นต้นหรือไขมันทรานต่างๆนะครับ อันนี้ก็ไปศึกษาเอาเองเพิ่มเติมนะครับ สังเกตไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเมื่อ DNA ของเราถูกสร้างขึ้นมา จนกระทั่งถึงอายุ 110 120 130 คุณทุกคนสามารถสุขภาพแข็งแรงได้ครับ จงทำร้ายตัวเองให้น้อยที่สุด ถ้าทำร้ายตัวเองให้น้อยที่สุด ดูแลสุขภาพ กินอาหารดีๆ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่เครียดมีความสุขนะครับ แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิต คุณจะอยู่ไปได้เรื่อยๆครับ จนกระทั่งถึงอายุ 110 120 130 ครับ แบบแข็งแรงด้วยนะครับ รักทุกคนนะครับ ใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ผมเขียนหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ นั่งเฉยๆหน้าเด็กซะงั้น หรือว่าบางคนอาจจะฟังจากใน YouTube ก็ได้ครับ YouTube ผมชื่อหมอทีม Dr.Team ครับ อยากให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงครับ เป็น passion ของผมครับที่อยากแบ่งปันความรู้นี้ รักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ